ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม LOLOP สามศูนย์สาม นะครับ อยู่กับเกมทอราเรีย เอิมผมผมได้ไปแอบเล่นแบบหลังหลังหลังโทรศัพท์มานะครับ ผมไม่อยากกอบคนอื่นนะผมก็เลยไม่พูดคำว่าหลังไมค์นะ เพราะผมไม่มีไมค์ เข้าใจไหม ตอนนี้เราได้อยู่กับคุณน็อตนะครับ แต่ Creeper Slayer ตอนนี้มันไม่มีแล้ว มันมันไม่อยู่หายไปแล้วนะตอนเนี้ย ต้องมาอยู่กับผมแทน แล้วก็ไอ้ไอ้น็อตหน้าตูดผมแอบไปเล่นหลังแบบ โทรศัพท์มาผมก็เลยดูโหดไปนิดนึงนะ
หลัง
ส่วนบ้านทุกคนในตอนนี้ก็พัฒนาไปแล้วนะ อย่างเช่นบ้านผมก็มี เอ็ม บี ซี เยอะนะครับตอนนี้
ยกเว้นบ้างนั้นอ่ะ
น้องน็อต นี่คือบ้านอย่างน็อตนะครับทำทำห้องไว้ซะเยอะเลย แต่แม่งไม่มี เอ็ม บี ซี มา งั้นกูขอมอบ เอ็ม บี ซี ให้มึงแล้วกัน น็อตกูให้ เอ็ม บี ซี มึง
เออไม่ติดตาม
เอาเอาสองตัวเลยไหม
เออ
เอิมกูให้อาบังแล้วก็ไอตัวขายระเบิดเด้อ
ไอ้ตรงคือ
ไอตัวที่มันขายสีนะ
อืม มันชื่ออาบังนี่เอง คือแบบนี้เขาเพิ่งรู้กัน
มึงมึงสำรวจถ้ำนี้แล้วใช่ป่ะน็อต
เฮ้ยเฮ้ย
ถ้ำที่กูกำลังเข้าไปเนี่ย
เออกูเกือบตาย เออทางฝั่งบ้านแล้วนะ
เออ
เออมันสำรวจมาละ
อ้าวทำไมมึงเก็บของอ่ะ
ของมันกระจอก
จอกเลย
สำหรับน้อง
ไม่ มันไม่กระจอกสำหรับตอนเริ่มแรกนะน็อต
โอเคมันมีเอ็มพีสองตัว
เอ้ยอุ้งตีนหมี
เออ
ในอุ้งตีนหมีละ
นั่นเราต้องบอกท่านผู้ชมบอก
ว่า
ว่าน็อตมีความสามารถพิเศษ
คือ
อย่าลืมเถอะฉันรู้ รู้ป่ะ
กินมะนาวเปรี้ยวปากเหลือเกิน
คนละอัน
อ้อเหรอ มีมีความพิเศษยังไง
นี่น็อตอะสามารถนั่งบนเก้าอี้ได้
อ๋อมึงสามารถยืนบนเก้าอี้ได้แค่เนี้ย
นั่นคือความสามารถใหม่นะเพิ่งได้มา
สดล้านล้าน
ใช่เพิ่งพ่อมากรอบๆเอ้าไม่กินเหรอ
ไม่กรอบ เพราะกูยังไม่ได้กินเลย
ไม่กินคนเดียวเดี๋ยวแย่งนอน
ไม่แย่งหรอก ไอ้ขี้งก คลิปนี้มันอาจจะสั้นหรือว่ายาวก็ไม่รู้นะ
เออ
แล้วแต่ละเวลาที่กูว่าง
ชอบ
ผมผมอาจจะไปเล่นหลังไมค์มาก็ได้นะ เอ้ยไม่มันไม่ใช่อุ้งตีนหมีไม่ใช่กรงเล็บหมี หมีไม่ใช่อะไร
คงตรงนี้
ตอนนี้ผมไม่ได้ค่อย ผมไม่ค่อยตัดต่อนะ
เกียรติ ช่องเอ็นอมันขี้เกียจครับ เขาบอกผม
ไม่
เขาบอกว่าเขาจะต่อยผมด้วย
ผมผมพื้นที่ไม่พอเฉยๆนะ อย่าไปเชื่อมันนะ
เชื่อผมดิ
ต้องผมขี้เกียจตัดต่อ
เลือกผมเป็นนายกคนต่อไป
เงียบกิ๊บ
อืมอืมอืม เรื่องกาการที่เหลือวะมันเป็นหนู มามามา เออแต่เขาตั้งแต่ไม่มีหมาเลย จ้าจ้าจ้า
จาอะไรวะ
จานาติปาตา
เวรมณีสิคะปะทังสมาธิยามิ
เออนี่เล่นมุกเก่าก็ได้
มันก็ต้องเล่นสิครับ
จะรออะไรอ่ะ
เอาเลย เอออิสลามสลาม สวัสดีครับคุณสลาม คุณกากจังครับ
ก็ผมมันกันอยู่แล้วไม่นั้นผมไม่มีชีวิต
ไม่ได้หมายถึงมึง ผมไม่ได้หมายถึงมึงครับ ผมเกลียดสลามเหลือเกิน นี่
แต่ฉันเชียร์สลามเวลาดิ
นั่นมันคนละเพลงครับ
อ๋อ โอ้เอส
ผมไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะได้ยินเสียงไอไอไอ
เอส ซี พี ใช่เปล่า ไม่รู้แต่มั่ว
ไอไอไอน็อตหรือเปล่าครับ
เอ้าพูดชื่อจริงเหรอเออ
ต้องต้องพูดด้วย
มันดังแล้ว
ดังอีก
โอ้โหพี่นัท พี่นัทมันโคตรรำคาญเลย รู้บอกทำไม
ทำไม
โกดัง
โอเคสัตว์โกดัง มันดังเนาะ
อืม ดูดีๆมันก็ดังมา อย่าลืมไปกดติดตามช่องเก่าของยงยงด้วยนะ
เดี๋ยวเราไม่กด ท่านผู้ชมเห็นอะไรไหมครับเมื่อกี้ มันบินไปเลย เราจะไม่สนไอ้สลามตัวนี้นะ ฮะ ฮะ
อืม
น็อต
อืม
เจอตัวอะไรแปลกๆไปด้วยอ่ะ
อืม
ถ้าสมมุติว่าเราเล่นเสร็จแล้วมึงมึงไปดูคลิปกูแล้วกันเด้อเดี๋ยวมึงก็จะรู้ว่ามันเป็นอะไร
อยากกินแล้วเหรอ อืม
อุ้ยมันไปอีกแล้วอ่ะ
อืม
เฮ้ยกจะเกิดก็เข้ามาจังเลย
เออ เอาไปเกียบ ตัดต่อ อย่าลืมไปเอา ยาหม่องทาขี้ปลาด้วย นี่สนับสนุนโดย เอาเอลนะครับทุก ถ้าเจอที่มีคน
ยาหม่องตาที่ปลาถูไปถูมา
เอาหนูมือ
เอาเอาน้องสบู่
เอา
เงินนัดกูกูกูอยู่ลึกพอสมควรเว้ย
ดูลึก มากมัน
อยู่ลึกหรืออยู่ลิ
ดูลึก
สาววายเท่ากับ
อย่าพิษ
ขยะ
ไม่ตอบผิดนะ
ใช่ของคนตอบผิดนะ
สองวันที่กับยาพิษ กับสาวพิษคือสวรรค์ นรกคงสัตว์มงคล ตั้งแต่นั้นกูไม่มา อยู่ นี่นะครับ
มากลับมาอีกละ
เออ ปิดลำโพงเสียง
ทำไมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอ้าจะพูดทำไมอ่ะ
พูดให้เด็กเหมือนเดิม
เออเพื่อนแม่งก็ทักมาจัง
เออไอสัตว์ตัวมาซะสิ
จะเป็นนักสนตีน โอ้โหมึงทักมาใหม่วะ
เอากูทำแบบด้วย ไม่ได้จะเข้า
เอ้ยกูเข้ามาทำเก่ากูนี่หว่า สำรวจถ้ำเก่าต่อเฮ้ยเจอเหล็กเจอเหล็ก ต้องฟาร์มของให้พร้อมก่อน ถ้าตายข้างล่างอยู่โห แต่ช่วยเอาเอาพี่
ใส่เครื่องหัวล็อกหน่อย
เฮ้ย เฮ้ย
หรือเปล่า
ว่ากูหงุดหงิดกับสลามไอ้ที่มันเริ่ม ร่วงลงมาจะดีกว่า
ตกไปได้เลย เออ รู้สึกว่า
สวัสดีเช้า
พี่น้ำวาบนะ
ถ้าบอกว่าต้องให้กูทำหาอะไรล่ะ
พี่น้ำพี่โกอ่ะ อืม ตอนนั้น เขาได้พูดว่าอะไรนะเขาบอกว่าเขาจะไม่โกง ตอนนี้เขาโกงไปแล้วนี่
ใครโกง
เนาะ
ได้ขี้
อืมแล้วพี่น้ำวาบได้ไหน
กินน้ำยาวาร์ปไง
ที่ไหนวะ
ที่เป็นสีฟ้ารูปดาวอ่ะ
สัตว์
นั่นแหละน้ำยาวาร์ป
โยไม่เปิดจิ ลงทีเดียว แล้วต้องตาย เพราะเอสเอสปาร์ตา น้ำ สอง สี่สี่สี่
เฮ้ยได้แร่เยอะเลยนะเนี่ย
โ
<laughs> คนตายอีกแล้วเหรอ
ตายด้วยสลาม
โง่ว่ะ
ไม่สลามมันโง่ โง่เหมือนรัฐบาลสองรัฐเลย ลามลงสัตว์ โง่มันโง่ โง่เหมือนรัฐบาลของรัฐสองรัฐบาล อืม อืมกันนี่ อืม
อย่าพูดไปทั่วสิ
อะไรนะ นะ ได้กลิ่นทุกคนบอก
กินแล้ววะ
ได้กลิ่นบ่ละ
ไม่ได้กินอะไรเลย
ทำไมไม่กลิ่นวะ เขาบอกกลิ่นเลย
ไอ้ขยะ
อืมจะ อืมอันเธอ มันมีขนาด
ทำไมนายต้องมีคณะด้วยอ่ะ คณะ
หากกูมีมะนาวนะ
ทำไมต้องมีมะนาว
หากกูมีเลิกคนตีนกูได้แล้ว กัญชา โอ้ยชนะ
ทำเสียงตามด้วย
ก็ไม่ เหมือนกัน
ยังเจ็บ โอ้โห
เราจะ
โอ้ยกรุย
เราภาษา
มึงสิพูดภาษาอะไร แล้วมึงจะพูดทำไม
ก็เป็นไงกันแน่ กระโดดไปเล่นเหมือนวิ่งนักจักรเลย หรือ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะ ฮึบชุบ ชุบจ้า part นี้ไม่ไม่ค่อยมีอะไรทำเลย
ไม่ไปไม่เข้าใจ เธอเป็นคนลิ้นตั้งชื่อมา เมื่อไหร่จะโหลดให้ออกเรา ชีวิต ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าเธอเรียมันโตได้ไงต้องไปถาม L L นะ L L รู้ทุกสิ่งทุกอย่าง
กูคือพระเจ้า
แล้วกูก็กูเพิ่มด้วยไอ้สัส
ไม่กูคือ กูคือคนสุดที่รัก ของทุกคนไง
นั่นคือพระเจ้า
พระเจ้าที่ไม่ต้องการ
ใช่ พระเจ้าที่โลกไม่ต้องการ I'm sorry
ทำไมต้องร้องเพลงด้วยอะ
รู้เปล่าเพลงนี้ไม่ค่อยดังใน App Store เลยเอามา ให้ทุกคนฟังกัน ใช่ถามว่าถามว่าสู้สู้
ก็ผมขอ
เดี๋ยวจะจบคลิปนะ
ทำไมเหรอ
เพราะว่าเราจะไปดูเทรลเลอร์
หี
เมื่อกี้ก็
เอ๊ะเราเราจะไม่พูดถึงนะ
คำว่า นะครับ เพราะมันเป็นคำ
มัน
หยาบนะครับ เพราะว่ามันอาจจะไม่ดีสำหรับเด็กที่เพิ่งคลอดหรือเพิ่งเกิดนะ อืม ช่องช่อง L L นี่ เขา แปลว่าอะไรหรอ อืมถาม L L เองดีกว่านะ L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  แปลว่าอะไรหรือ
ทำไมผมรู้สึกว่าคุณพูดมากจังครับ
จะต้อง อืม ทุกคน อืม จะเฉย จะเฉยนะครับ อย่าลืมไปดูกันมันเปรี้ยวมาก
มันหวานไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
มันดูเปรี้ยว
ทำไมมันต้องเปรี้ยว
โง่เดียวมาก
ทำไมมันต้องมากพี่นาคเหรอ
ไม่
ทำไมถึงไม่
เพราะว่าคือ ข้าคือแบทแมน ชะตากรรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
มันยังอ่อนไหมครับ
ทำไม
จริงไหม
ถ้ามันยาอ่อนนิด
ไม่นิดนะครับ
ทำไมครับ
นั่นมันโคตรพ่อโคตรแม่ปัญญาอ่อน
ผมไม่ได้เล่นมุกเยอะอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ
ผมไม่อยากรู้ครับ
แล้วคุณถามท่านผู้ชมได้
ซาสึเกะ
นารูโตะ เป็นไงซาสึเกะตาย
นะกูจะจบคลิปละ
เดี๋ยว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 
มึงจะมาเดี่ยวอีกรอบ
เดี๋ยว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  อย่าลืมไปกดไลค์ให้กำลังใจเอาเอาด้วยนะ เอาเอาไม่ค่อยอยากทิ้งที่ว่าท่านผู้ชมไม่ค่อยกดไลค์ให้ครับ เพราะว่า
ก็วันนี้นะถ้าใครที่เข้ามาดูใหม่
ช่องนี้ก็เปิดไม่นาน
ถ้าใครเข้ามาดูใหม่นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ สำหรับในวันนี้ผมก็
ขอลาตัวไปก่อน
ทำไมต้องลาตัว แล้วใครมาครั้นี้แล้วสร้างบงสร้างบ้านเอาชีวิตลงเอาชีวิตรอดระดับง่ายสุด ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมถึงต้องเล่นแบบง่ายสุดด้วย ให้ผมเป็น pro player
อยากรู้ครับ อย่าลืมไปกดไลค์ช่องเก่าเอาเอาเอาด้วยล่ะ
ขึ้นมาไหม
ขึ้นมาเอานี่ได้ไง
ได้แล้วเหรอ
ได้นี่มาด้วยยำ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 
ได้มาจากไหน
ฮะในกล่อง
ในถ้ำเลย โอเคขอลาไว้เพียงเท่านี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนัดเจอต้นไม้ยักษ์ด้วย
มึงยังอีกไอ้
นัดเจอต้นไม้ยักษ์ด้วย ไปเปล่า
ไม่อยากรู้ อืมสำหรับวันนี้นะต้องขอลาเพียงเท่านี้แหละ
ไปไปไปดูต้น
กับหัวกระบองเพชรแล้วก็ไอหัวอีก ตืด
หัวกรวย
มันไม่ใช่กลวย
มันคือรูปทรงกรวย
บ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ Oh my god
ไรเรื่อง
เปิดไฟสินะ ขอลาไปก่อนนะครับเมื่อกี้ทำน้ำ
น้ำมัน
เฮีย บิ๊กบิ๊กไม่หกไอ้เหี้ยลาดเต็มพื้นเลย